สข้อแตกต่างของวิทยุธรรมสุขีข้อแรกเป็นของแท้ลิขสิทธิ์นะครับบทสวดมนต้นฉบับอันดับที่2คือแบดอืดพิเศษใช้นานสูงสุดถึง18ชั่วโมงอันดับ3มีรับประกันสินค้า1ปีมีหายเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องได้าารปิุุคััว จตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคคลเอสาหควัตโตสวคสังโหอะมูลโยปะหุฒมยันทะนเตวิสุวิสุราคณทายะติสะหะเนนาสหอัญจาสีลานิยาจามะโทติยัมปิมยัมภันเตวิ